ลือหึ่งครับคุณผู้ชมจีนไม่ปลื้มมาเน็ตครับส่อแวววุ่นหนุนหลังบิ๊กทหารเขมรเตียบันลุกขึ้นปฏิวัติครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคือเหมือนจะมีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีสมาชิกท่านหนึ่งจากกลุ่ม AWCC เนี่ยนะครับก็มีการรายงานเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมีข่าวลือค่อนข้างหนาหูนะครับว่าเตียบันเนี่ยอาจจะมีการปฏิวัติฮุนเซนเกิดขึ้นนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมไอ้เรื่องของการแย่งชิงอำนาจจากฮุนเซนมาโดยเตียบันเนี่ยนะครับมันมีทุกปีนะครับแล้วก็ปีหนึ่งก็หลายๆรอบด้วยนะครับซึ่งมันก็มากพอๆกันกับที่ได้ยินข่าวว่าสีจิ้นผิงของประเทศจีนเนี่ยป่วยหรือว่าโดนยึดอำนาจไปอะไรแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีคนไทยหลายคนเนี่ย สนใจกับเรื่องนี้นะครับและหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์วิเคราะห์เอาไว้เหมือนกันนะครับโดยต้องบอกว่าแต่ละคอมเมนต์ที่ผมหยิบยกมาในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเช่นท่านแรกเขาบอกว่าไอ้เรื่องลือแบบนี้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าเตียบันเนี่ยจะเป็นอันตรายมากกว่านะยังไงฮุนเนี่ยก็ไม่ได้ไว้ใจอยู่แล้วนะจริงๆก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเตียบันเนี่ยอาจจะต้องดอดเจรจากับจีนหรือว่าเวียดนามให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงมือนะถึงสิ่งที่ทั้งสองประเทศนี้ลงทุนทำไปแต่ก็ไม่ง่ายอยู่ดีก็เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยก็มอบประโยชน์ให้อยู่ไม่น้อยนะฮะถ้าหันไปอเมริกาเนี่ยอันเนี้ยก็แทบจะเป็นเกมใหญ่กับจีนแบบเต็มๆแล้วต่อไปภูมิภาคนี้ก็จะเริ่มเดือดนะคาดว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยก็คงไม่สนับสนุนเตียบันนะเพราะทุกวันนี้ก็ยัง win-win อยู่นะอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่อยากจะเปิดหน้าเพราะว่าแค่ที่ไต้หวันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะปะทุเมื่อไหร่แล้วนะฮะแค่นี้มันก็หนักแล้วผมว่าวิธีที่ง่ายแต่ก็ยากอยู่ว่าจะกล้าหรือเปล่านะก็คือหามือ sniper แบบมาส่องไปเลยอะไรเงี้ยก็คือจะได้จบทีเดียวหรือว่าให้เตียบันยกกำลังบุกบ้านฮุนเซนที่พนมเปญไปเลยอันนี้ก็จะรวดเร็วแล้วก็เฉียบขาดกว่าครับหลายท่านครับเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็มองเรื่องนี้ว่ายากนะครับก็คือต่อให้เตียบันเนี่ยคุมกำลังทหารส่วนใหญ่ของประเทศนะแต่ศักยภาพขุมกำลังเนี่ยมันมีน้อยนะยังไงก็ทะลวงหน่วยอารักขาฮุนเซนไม่ได้แน่นอนนะนอกจากว่าจะเคลื่อนพลแบบเงียบๆบุกถึงตัวปุ๊บเชือดทิ้งเลยไม่ปล่อยเอาไว้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะคุณผู้ชมทางเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ได้มาวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะฮะเขาบอกว่าเรื่องของการที่เตียบันปฏิวัติฮุนเซนเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลดีกับไทยมากกว่านะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเกมหมากรุกนะฮุนเซนเนี่ยเดินหมากจะเอาจีนมาทะเลาะกับเวียดนามแล้วก็น่าจะล่มแล้วละครับสำหรับไทม์ไลน์ก็คือทีแรกไบเดนเนี่ยบากหน้าไปหาเวียดนามนะทั้งที่แต่แรกเนี่ยก็มีสงครามก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะเพราะเวียดนามเนี่ยทะเลาะกับจีนอเมริกาเนี่ยนะครับก็เลยเป็นหนุนหลังเวียดนามแต่พอหลังจากปูตินไปคุยกับจีนต่อด้วยเวียดนามเนี่ยมันก็เลยมีคดีพลิกเกิดขึ้นนะฮะก็คงหาทางออกแบบไม่ต้องทะเลาะกันได้แล้วนะเจอแผนซ้อนแผนอยู่ดีๆเขมรก็จะเสียดินแดนให้กับเวียดนามอีกทั้งนี้ฮะจีนกับเวียดนามเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ เผลอๆเนี่ยจีนเป็นคนสั่งให้แบ่งอีกต่างหากครับแต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นแค่ข่าวโคมลอยเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าเตียบันเนี่ยนะครับจะมีทหารอยู่ในมือนะคุณผู้ชมนะแต่คุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยมีหน่วยงานอารักขาของตัวเองนะครับซึ่งยุทโธปกรณ์รวมไปถึงทหารเนี่ยก็จะค่อนข้างดีกว่ากองทัพหลักของประเทศด้วยซ้ำนะครับแทนที่จะเอากำลังพลหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาพัฒนาให้กับประเทศแต่ดันโยกเข้าไปกองกำลังรักษาตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยฮุนเซนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดการพลิกขั้วพลิกอำนาจได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยก็คงต้องจมูกไวหูไวพอสมควรครับแต่เอาเป็นว่าผมฟันธงให้เลยนะครับเรื่องนี้ข่าวลือแน่นอนครับ